มาค่ะ มาผัดหอยลายกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนเลยค่ะ ใส่หอยลายลงไป ต่อไปค่ะ มีหัดพูดค่ะ <laughs> ผัดค่ะคนไปคนไปค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ พริกเผาค่ะ น้ำมันหอย ผงนัวนิดหน่อย ใส่ไปค่ะ อร่อยชัวร์ คนไปค่ะ แล้วก็ใส่โหระพาค่ะ มันรสชาติจะเหี่ยวเหี่ยวหน่อย <laughs> แต่กินได้ค่ะ แล้วก็คนคนค่ะ เป็นอันว่าสุกแล้วค่ะ ใส่ถ้วย เอ้ย ใส่จานค่ะ น่ากินไหมคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หอย